สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆนะครับ ทางช่องฟุตบอลสเตชันสถานีฟุตบอลนะครับ วันนี้ก็มาพูดเรื่องของฟุตบอลไทยบ้างนะครับในช่องเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยฟุตบอลไทยเนี่ยผมเองก็ดูตลอดนะติดตามข่าวสารอะไรตลอดแต่ก็ไม่ค่อยได้มาทำ ช่องเท่าไหร่มาทำคลิปเท่าไหร่วันนี้ก็อ่ะมากลับมาทำด้วยกันนะครับก็ เรื่องของวันพุธที่ผ่านมานะครับเมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆนะครับมีการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก สองคู่นะครับซึ่งเป็นคู่ใหญ่เลยนะครับ คือบุรีรัมย์กับเชียงรายนะครับส่วนอีกคู่นึงเนี่ยก็ผลเนี่ยตอนแรกว่าจะไม่พูดแต่ก็พลิกล็อกนะครับ พูดสักหน่อยคือ บี จี เนี่ยเปิดบ้านแพ้สุโขทัยไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง นะครับส่วนบุรีรัมย์ก็โอ้โหอย่างที่ขึ้นหัวข้อไว้เลยคือ นำจ่าฝูงเหนียวแน่นนะครับมีโอกาสนำม้วนเดียวจบ ฟอร์มมาดีจริงๆสำหรับ Japan Way เดี๋ยวมาพูดคุยกันฝากสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับและคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามกันเสมอครับ อ่ะเรามาพูดเรื่องแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ อัปเดตให้หน่อยก็คือ บี จี เนี่ยของแมตต์สมิธก็แพ้นะนะครับ แพ้สุโขทัยไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับเกมนี้บอกตรงเลยว่าตัวผมเองก็ไม่ได้ดู นะครับไม่ได้ดูแต่ว่า คือมันก็น่าแปลกใจนะครับที่ บี จี เนี่ยแพ้คาบ้านเลยเพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ย เขายังไปชนะโคราชอยู่เลยอ่ะ สี่ศูนย์ อ่ะของแมตต์สมิธอ่ะชนะเกมเยือนนัดแรกเอ้านี่มาแพ้เกมในบ้านอีก นะครับ คือเป็นการแพ้เกมในบ้านนัดแรกเลยหรือเปล่าของ บี จี เนี่ยโอ้โห คือแมตต์สมิธคือชอบเปิดซิงนะนะครับคือชนะเกมเยือนนัดแรกแล้วก็แพ้เกมในบ้านนัดแรกเลยนะครับสำหรับในฤดูกาลนี้ของ บี จี นะอันนั้นก็ว่าไปนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ย บี จี อยู่อันดับห้านะครับ อ่ะมาพูดถึงคู่บุรีรัมย์กับเชียงรายดีกว่าก็โอ้โหบุรีรัมย์ก็นะยังเชื่อมั่นในวิธีการในระบบของเขาคือคือ Japan Way แล้วก็ การมีอย่างที่บอกอ่ะมีธีราทรบุญมาทันเหมือนกับ เป็นโควต้าต่างชาติคนหนึ่งเลยที่พิเศษขึ้นมานะครับแล้วก็มีอย่างโบลิงกี้ดูมูย่าคาซิชเนี่ยดีมากนะครับสุภชัยสุพนัทเนี่ยโอ้โหก็ วันนี้ก็มี คนละประตูอย่างน้อยสุภชัยมีสองเลยสุพนัทมีหนึ่งนะครับแล้วก็ทางด้านของดุมบูย่าด้วยนะครับก็ชนะเชียงรายไป สี่หนึ่ง นะครับคือบุรีรัมย์ปีนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยมีความเขาเรียกว่าอะไรเป็นระบบหนึ่งนะสองเนี่ยแล้วก็เล่นมันนะครับ แม้ว่า ปัญหาที่บุรีรัมย์ที่ผมมองนะคือ พวกเขาเก็บคลีนชีทไม่ค่อยได้นะครับคือมักจะเสียประตูแต่จริงๆแล้วเนี่ยการเสียประตูมันก็ เป็นส่วนหนึ่งนะคือคลีนชีทก็ส่วนหนึ่งแต่ เสียประตูก็จริงแต่มันชนะสามแต้มสามแต้มมาเรื่อยๆเนี่ย มันก็เลยทำให้ตอนนี้โอ้โหบุรีรัมย์นี่คือ นำจ่าฝูงอยู่เจ็ดคะแนนณเรียลไทม์นะครับสิบสามเกมเนี่ย สามสิบสามประตู ขออภัยสามสิบสามคะแนนนะครับโอ้โหสามสิบสามประตูเลยนะสามสิบสามคะแนนนะครับสำหรับบุรีรัมย์ คือ มีโอกาสนำม้วนเดียวจบนะตอนเนี้ย อันดับสองคือแบงคอกเนี่ย มี มีอยู่ ยี่สิบหกคะแนนนั่นหมายความว่าไง ตามบุรีรัมย์อยู่เจ็ดคะแนนนะครับ แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดก็จริงแต่ตามอยู่เจ็ดคะแนนนะครับ คือบุรีรัมย์ยังพลาดได้อีกอย่างน้อยสองเกมอะนะครับคือมันตอนนี้เนี่ยทีมลุ้นแชมป์อะถ้าให้ผมมองจริงๆนะ อาจจะเหลือแค่ สามทีมคือบุรีรัมย์แบงคอกอ่ะยังพอลุ้นกัน บี จี เนี่ยห่างๆและชลบุรีกับราชบุรีแม้ว่าจะอันดับ สาม สี่ แต่ผมเชื่อว่า ไม่น่าขึ้นมาลุ้นแชมป์ได้นะครับประมาณนี้ ซึ่งก็บุรีรัมย์เป็นคือปกติแล้วเนี่ยบุรีรัมย์ในยุคก่อนๆเนี่ยจะเป็นยุคอ่ะหลังสามเล่น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเล่นรัดกุมบอลเน้นผลแต่คราวนี้มาถึงยุคอิชิอิเนี่ยบอล pressing บอลบุกมันบอล คือวิ่งไล่ press ทำได้ดี Japan Way พวกเขายังเชื่อมั่นยังเป็นทีมเดียวที่เชื่อมั่นในระบบญี่ปุ่นสำหรับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งผมว่ามีโอกาสที่พวกเขาจะป้องกันแชมป์ได้สำเร็จสำหรับบุรีรัมย์แต่ก็ อย่าประมาทนะครับก็ให้ รักษาฟอร์มแบบนี้ไปแล้วเชื่อว่าจะไปถึงฝั่งฝันได้สำหรับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วน บี จี ก็ไปปรับกันไปต้องไปให้เวลาแมตต์สมิธอะยังไม่ได้มี ประสบการณ์อะไรมากในการเป็นโค้ชก็ต้องให้เวลาไปสำหรับแมตต์สมิธนะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย